มองไปเห็นทะเล มันอ่านว่าอะไรเหรอวะ
House House.
เหรอ
วันหยุดนี้ครับถ้ายังไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนดีอยากชวนเพื่อนๆลองไปเที่ยวที่ระยองกันดูครับเพราะนอกจากที่นี่ทะเลจะสวยแล้วที่นี่ก็ยังมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบรอให้นักท่องเที่ยวทุกคนได้มาสัมผัสกันแถมยังเดินทางง่ายครับขับรถจากกรุงเทพ2ชั่วโมงกว่าๆก็ได้เที่ยวกันแบบฟินๆแล้วนะครับ
เรามาถึงที่พักแล้ว นี่คือหน้าตาห้องพักของเรานะครับ
สำหรับที่พักของเราในทริปนี้ครับเราเลือกเป็นที่นี่เลยครับ serenephlaresort นะครับตั้งอยู่บริเวณหาดพลานะครับตรงบ้านฉางนะครับระยองนะฮะบรรยากาศดีมากครับสะอาดนะครับมีพื้นที่เยอะนะครับห้องก็กว้างนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันครับในส่วนของสระว่ายน้ำก็มีทั้งสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่นะครับมีสไลเดอร์ให้เล่นด้วยนะฮะและที่สำคัญนะครับติดทะเลด้วยนะครับแล้วก็มีชายหาดส่วนตัวด้วยครับ
ห้องใหญ่มาก
ห้องใหญ่ด้วย
ประมาณ50ตารางเมตร
50 ตารางเมตรนะครับ
สำหรับจุดแรกที่เราจะไปนะครับนั่นก็คือเขาแหลมหญ้านะครับตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดนะครับตั้งอยู่ที่บ้านก้นอ่าวนะครับตำบลบ้านเพอำเภอเมืองระยองนะครับการเดินทางมาที่นี่นั้นเรียกว่าสะดวกสบายมากนะครับขับรถมาถึงจุดจอดก็จะมีรถของเจ้าหน้าที่นะครับคอยให้บริการรับส่งนะครับเป็นรถสองแถวนะครับ
ลมแรงนะระวังนะ โอ้กระโปรงเปิด ลมแรง
และนอกจากนี้ครับที่นี่นั้นยังมีเส้นทางสำหรับเดินศึกษาธรรมชาตินะครับไว้ให้เพื่อนๆได้เดินกินลมชมวิวกันแบบชิลๆนะครับหรือว่าจะถ่ายรูปอัพลง IG Story ตรงนี้ก็ได้หลายรูปเลยทีเดียวนะครับตรงจุดนี้ครับ
เราอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้านะครับ บริเวณเส้นทางเป็นเส้นทางสำรวจเลียบชายทะเลนะครับตรงนู้นก็จะมองเห็น เกาะเสม็ดนะครับ อยู่ตรงนั้นนะฮะ ตอนเย็นๆน่าจะสวยมากนะครับ ถ่ายรูปที่นี่นะครับ มีสกายวอล์กด้วยนะครับ เป็น สะพานกระจกนะครับ ยื่นออกไปในทะเลสวยมาก เดี๋ยวพาไปดูกัน ระหว่างทางเดินก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ตลอดทางเดินก็จะมีป้ายเตือนนะครับ ก็คนที่มีลูกมาด้วยนะครับ เด็กๆ น้องๆ หนูๆครับ ก็ต้อง จับดีๆนะครับ เพราะว่าสะพานก็ค่อนข้างที่จะ สูงชันพอสมควรนะครับ เผื่อจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เราอยู่ภายในศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเดินดูกันข้างในเนาะจะมีสัตว์อะไรบ้าง
ค่ะ ไปดูเลย
ที่ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำจังหวัดระยองแห่งนี้นะครับ ภายในนั้นจะมีปลาหลากหลายชนิดนะครับ จัดแสดงอยู่ภายในตู้นะฮะมีทั้งปลาเล็กปลาน้อยนะฮะเต่าทะเลนะครับสายพันธุ์ต่างๆนะครับทั้งหายากและก็หาไม่ยากนะครับเอามารวบรวมจัดแสดงไว้ที่นี่นะครับสำหรับราคาตั๋วนั้นก็แสนจะถูกนะครับราคาอยู่ที่ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับเด็กที่ส่วนสูงไม่เกิน 120 เซนติเมตรนั้นสามารถเข้าชมได้ฟรีเลยนะครับเป็นทั้งแหล่งศึกษาให้ความรู้แล้วก็ยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับภายในอาคารแห่งนี้นะครับ
ด้านหลังของเราเป็นตู้ปลาขนาดใหญ่นะครับ เยอะเหมือนกันนะ ไม่ได้น้อยนะ ใช่ไหม
บูบูบูใหญ่มาก
ใช่ ใหญ่เหมือนกัน
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหนน่ารัก
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้น่ารัก
อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ครับ เดี๋ยวไปหากาแฟกินกันดีกว่า มีร้านเด็ดๆเยอะเลยแถวนี้นะครับ ชิลจังเลยอ่ะ
วาร์ปมาที่ท้ายหาดแสงจันทร์นะครับบริเวณจุดเชื่อมหาดแหลมเจริญนะครับเราอยู่ที่ Haus Coffee and Space ครับร้านกาแฟสไตล์แคมปิ้งริมทะเลนะฮะตัวร้านขายเครื่องดื่มนั้นก็จะเป็นแบบ Coffee Truck นะครับกลมกลืนเข้ากับบรรยากาศดีนะฮะที่นี่นะฮะลูกค้านั้นต้องบริการตัวเองนะครับเดินไปสั่งแล้วแล้วก็เลือกที่นั่งได้ตามใจชอบเลยนะครับจะนั่งตากแดดตากฝนตากลมตรงไหนก็เอาตามใจชอบเลยนะครับจากนั้นก็มารับของเองด้วยนะครับ
ชู ชู
ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ริมทะเล มันอ่านว่าอะไรเหรอวะ
House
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 เหรอหรือ House House นั่นแหละถูกแล้ว
ค่ะ ค่ะชิลมาก
บรรยากาศก็ชิล มองไปเห็นทะเล
ค่ะ
จริงๆ อยู่ตรงนี้มีหลายร้านเนาะ
ก็คล้ายๆกันอะ
เออ ร้านก็คล้ายๆ
แต่ร้านนี้คนเยอะเนอะ
จอดรถสะดวกด้วย
เดี๋ยวลองชิมดูหน่อยเป็นยังไงบ้าง
อือฮึ